เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างบอกความรู้สึก
บอกความรู้สึกให้ฟังหน่อย
ยอดเลยฮะ
โอ้สุดยอดเลยฮะ
เสียวไหม
ไม่เสียวเลย
เออ
หัวใจยังอยู่ป่ะ
แน่นอน
อุ้ยตุ๊บตุ๊บอยู่นะ นี่ถ้าไอ้ด่านนี้นี่คือแบบว่ามันเหมือนดิ่งลงเหมือนเขาเรียกกี่องศา90หรอ
เกือบจะ90องศา
เกือบจะ90องศานะดิ่งลงต้องมาทำตัวยังไงเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังดิมันต้องไอ้
ต้องเก็บมือ
เก็บมือแล้วนอน
เท้าไขว้ แล้วนอนลงมา
เออต้องนอนลงมานะเพราะถ้าเกิดว่างอเข่างออะไรอย่างเงี้ยโอกาสอันตรายมันสูงมากเลยนี่ถ้าเกิดว่าใครใจถึงก็มานะครับคุณพ่อจะ50แล้วแม่เลยไม่กล้าให้ลงกลัวเดี๋ยวจะช็อกซะก่อน <laughs> ใครหัวใจวายก็แม่รับประกันนะ แน่